สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของ ดวงโดยทั่วไปแล้วก็ในเรื่องของการเงินการงานด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณแต่บอกอีกสักนิดหนึ่งสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความเป็นแม่นยำนะครับเป็นดวงของคุณเองสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้านะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยได้เป็นไพ่สิบเหรียญเลยนะครับแสดงว่าชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยโอกาสในเรื่องของความสุขความสมหวังความมั่นคงกำลังจะมาถึงตัวคุณแล้วดังนั้น เตรียมตัวนะครับเปิดใจยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเข้ามาทำให้ตัวเองนะครับพยายามมีความสุขความสมหวังกับอะไรรอบตัวให้มากขึ้นแล้วเราจะได้รับพลังงานในทิศทางที่ดีแล้วความสุขความสมหวังของคุณจะมาเต็มนะครับสิบเหรียญมันคือความสุขความสมหวังความบริบูรณ์นะครับเราจะมีอะไรที่มันเป็นความสุขเป็นทรัพย์มีความสุขมีความสมหวังมีความราบรื่นในชีวิตมากขึ้นไม่ได้แปลว่าทุกอย่างแต่หมายถึงว่ามันโดยภาพรวมแล้วอะมันมีอะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆอะมักจะมีความรู้สึกในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ตอบรับตอบโจทย์ในสิ่งที่เรานั้นปรารถนาและต้องการนะครับเรากำลังหวังสิ่งไหนที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันกำลังจะมีผลสำเร็จนะครับแล้วมีโอกาสที่จะมีการเติบโตมีการพัฒนาถึง ขั้นในลักษณะของความรู้สึกที่เราพอใจหรือเรามีความรู้สึกดีงามกับสิ่งที่เราได้รับนะครับเพราะว่าสิบเหรียญมันคือคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะได้รับโอกาสกับสิ่งต่างๆรอบตัวนั่นเองนะครับแต่เราก็ต้องพยายามปรับและเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้สอดคล้องตามดวงชะตาด้วยนะครับที่เรามาดูกันต่อไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้คุณเองนะครับอาจจะมีการเดินทางไกลค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็อาจจะมีการเดินทางไกลบ่อยด้วยมีไพ่เดินทางไกลถึงสองใบคือไพ่ The Fool แล้วก็ The World นะครับ The Fool คือการที่เราอาจจะดูเหมือนปล่อยวางมากขึ้นนะครับมีความรู้สึกเหมือนเราแบบโอเคขึ้นมีความรู้สึกแบบคิดตัดสินใจทำอะไรเนี่ยมักจะดูมี power มี energy แล้วก็ค่อนข้างดูแบบนอกกฎ นอกกรอบได้ด้วยนะครับแบบเราไม่ยึดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปเหมือนเราทำอะไรแล้วมันมีความสำเร็จเราก็ทำอืม เราก็เต็มที่กับสิ่งนั้นแล้วก็ปล่อยวางไม่ได้ยึดติดอะไรมากจนเกินไปถ้าทำเป็นเหมือนวัฏจักรได้นะครับ The World มามันหมายถึงการสิ้นสุดและการเริ่มต้นอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากทำเราก็ทำเลยนะครับอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจบมันเราก็ค่อยๆเคลียร์มันไปแล้วเราก็เริ่มต้นใหม่ทุกอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในรอบไซเคิลของชาวราศีตุลเนี่ยเพราะดาวพฤหัสบดีโคจรเป็น เจ็ด กับลัคนาเล็งลัคนาและเป็นตำแหน่งราชาโชคนะครับยังไงคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับผลลัพธ์ผลดีจากราชาโชคครั้งนี้และดาวพฤหัสบดีนั้นได้เดินโคจรเดินหน้าแล้วนะครับจริงๆไม่ใช่แค่เดินหน้าธรรมดาเขาเรียกว่าเสิร์ชเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วทำให้คุณน่ะแรงขึ้นแบบทวีนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเร็วมันก็จะไปเร็วได้ต้องรีบ แล้วก็พิเคราะห์พิจารณาให้ดีแล้วก็พยายามตักตวงเอาเท่าที่เรานั้นสามารถทำได้แล้วกันนะครับแต่โดยภาพรวมยังถือว่าโอเคมากๆเลยการติดต่อการสื่อสารการเดินทางนะครับการไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาโดยเฉพาะช่วงปีใหม่นะครับเพราะเรนจ์ของคำพยากรณ์อยู่ในช่วงต้นมกราถึงปลายเดือนมกรานะครับช่วงต้นเนี่ยอาจจะมีการเดินทางบ่อยอย่างที่บอกไปเพราะเราอาจจะไปท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตาไปแบบต่างประเทศต่างจังหวัดนะครับอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็ถือว่ามีโอกาสในทิศทางที่ค่อนข้างดูโอเคแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะครับปัญหาอุปสรรคของชาวราศีตุลลัคนาตุลที่อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยคือเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาวตุลเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะอาจจะมีในเรื่องของการเจ็บป่วยเข้ามาบ้างอันนี้ก็ต้องแบบพยายามดูแลตัวเองนิดหนึ่งนะครับแต่ถามว่าเป็นอะไรมากไหมก็ไม่น่าเป็นอะไรมากหรอกแต่ถ้ามันมีโรคส่วนตัวอันเนี้ยโรคประจำตัวอันนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับมันก็จะยังสามารถควบคุมได้อยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเรามีปัญหาสิ่งไหนก็ลองไปปรึกษาพบแพทย์ก็น่าจะหาสาเหตุได้เร็วขึ้นหรือว่าสามารถที่จะแก้ไขตรงนั้นได้ดีขึ้นเช่นกันนะครับแล้วสิ่งที่เรากำลัง อดทนรอคอยบางสิ่งบางอย่างอาจจะกำลังมาถึงตัวคุณแล้วขอให้ชาวราศีตุลอาจจะต้องปล่อยวางนะครับอย่ายึดติดจนเกินไปอะไรที่มันเป็นความเป็นแบบ การยึดติดอะนะครับมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอึดอัดใจแต่ถ้าเราปล่อยวางทุกอย่างจะโอเคขึ้นทุกอย่างน่าจะมีการแบบเดินไปข้างหน้าได้อย่างดีมากขึ้นแล้วอะไรที่เรามีความรู้สึกว่ามันติดมันขัดหน่อยหนึ่งเนี่ยนะครับให้เราพยายามตรึกตรองไตร่ตรองให้ดีหน่อยนะครับมีไพ่ The Hermit The Hermit แปลว่าเราอาจจะต้องพยายามคิดตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยต้องทำความเข้าใจนะครับหรืออาจจะต้องพยายามดูแลในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองเราอาจจะต้องดูแลในเรื่องของความเชื่อมั่นของตัวเองหรือเราอาจจะต้องพยายาม ใส่ใจรายละเอียดนิดนึงกับในเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัวเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นไพ่ The World เขาเป็นไพ่สรุปแล้วมันคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเป็น transformation ในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่เรานั้นอยากจะทำให้มัน ผ่านพ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับเราจะมีโอกาสของการเคลียร์ปัญหาได้ดีมากขึ้นมีไพ่ The Justice มา Justice เนี่ยคือไพ่ของการที่เรา balance สมดุลนะครับในเรื่องของความรู้สึกระหว่างความเป็น Negative กับ Positive Positive กับ Negative ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราพยายามสมดุลให้มันเท่าเทียมเท่ากันเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ทุกข์แต่เราก็ไม่ได้สุขขนาดนั้นนะครับเราก็พยายามแบบไปแบบกลางๆเดินสายกลางอ่ะดีที่สุดถูกไหมครับเพราะว่าทางหลักศาสนาก็บอกอยู่แล้วว่าเราควรต้องเดินสายกลางดีที่สุดไม่ว่าคุณจะอยู่ในศาสนาไหนแต่คุณใช้หลักศาสนา ใช้หลักของการแบบเดินสายกลางเนี่ยได้นะครับมันไม่ผิดกฎหรอกมั้งอืม เพราะว่าการเดินทางในสายกลางเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เที่ยงธรรมและ balance สมดุลที่สุดของจักรวาลจักรวาลเนี่ยคือการปรับสมดุลนะครับสิ่งที่คุณได้รับ โอกาสนั่นคือสิ่งที่คุณนั้นทำทำบุญนะครับมามาหรือการกระทำของคุณมันได้ส่งเสริมสิ่งต่างๆเหล่านั้นแต่ถ้ามันเป็นอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้รับความสุขความสมหวังในสิ่งต่างๆเหล่านั้นหรือเราได้รับความอยุติธรรมนะครับไพ่ The Justice มาเราจะสามารถที่จะแบบเคลียร์นะครับปัญหาสิ่งต่างๆได้ดีพอแล้วก็สามารถที่จะแบบหลุดพ้นจากความทุกข์กับสิ่งต่างๆหรืออย่างน้อยเราก็รู้สึกว่ามันถูกแบ่งเบาไปแล้วนะครับเหมือนเราได้ยกภูเขาออกจากอกแล้วแบบนี้เป็นต้นเพราะทุกอย่างจะผ่านไปทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่แบบยั่งยืนจีรังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุขหรือความทุกข์นะครับเราให้เรารู้ไว้เลยว่าเหมือนฤดูฤดูของประเทศ ของทุกประเทศอะเนาะมีฤดูร้อนฝนหนาวมันก็ต้องเวียนมาร้อนฝนหนาวเหมือนเดิมดังนั้นถึงบอกว่าคนเราไม่มีคำว่าสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีคำว่าทุกข์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่ายึดติดอยู่กับว่าฉันจะต้องสุขตลอดนะแล้วทุกข์ฉันจะต้องไม่เอาเนี่ยมันไม่ใช่เนาะทุกสิ่งทุกอย่างคนเกิดมาเป็น เป็นคนเป็นมนุษย์ทุกคนนะครับเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นเรื่องของอนิจจังมันไม่มีอะไรเที่ยงเราอย่าไปยึดติดว่าฉันจะต้องทุกข์ฉันจะต้องสุขแบบนี้นะครับมันไม่มีใครเป็นแบบนั้นเสมอไปนะใครทุกข์เราก็พยายามวางมันให้ลงแล้วเราก็โฟกัสกับความสุขซะเราก็จะมีความสุขนะครับจริงๆอ่ะมันมีวิธีอยู่นะครับว่าใครที่กำลังทุกข์ใจวิตกกังวลอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเราไม่สามารถ move on ได้เนี่ยอยากจะบอกว่าให้คุณลองเปลี่ยนที่ เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในตัวตนของเราเองแล้วเราอาจจะมีอะไรที่ดีกว่าก็ได้เช่นกันนะครับแต่บางคนนะครับก็อาจจะเปลี่ยนแปลงแล้วแต่บางทีพฤติกรรมเรายังไม่เปลี่ยนมันก็อาจจะยังมีอะไรที่ยังแบบต้องปรับต้องเปลี่ยนในเรื่องของพฤติกรรมด้วยมันก็จะสอดคล้องไปในทางเดียวกันมากขึ้นนะครับในช่วงของเดือนนี้สำหรับการงานการงานของคุณอาจจะต้องพยายามประคับประคองไปสักนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วมันก็ยังถือว่าไปในทิศทางที่ดีบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับบางคนอาจจะมีการโยกย้ายในเรื่องของถิ่นฐานในเรื่องของการที่อยู่อาศัยหรืออาจจะเป็นการโยกย้ายในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้เท่าที่ดูนะครับนะมีการปรับมีการโยกย้ายในเรื่องการงานเกิดขึ้นหรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานได้ด้วยเช่นกันเพราะมีความรู้สึกว่าอยู่ในที่เนี้ยมันอาจจะดูอิ่มตัวหน่อยนะครับหรืออาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูอึดอัดใจเล็กน้อยกับในเรื่องของเจ้านายได้อันนี้ต้องระมัดระวังมีควีนถือดาบมาบางครั้งเราจะอาจจะมีความรู้สึกว่าเราอึดอัดใจอะนะครับกับการที่เราอาจจะต้องอยู่กับ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานที่จะอาจจะอายุมากกว่าหน่อยนิดนึงทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราแบบ ไม่เป็นตัวของตัวเองอะเรารู้สึกเอ่อเราอึดอัดอะบางคนก็อาจจะอยากเปลี่ยนแปลงมีไพ่สิบดาบมันคือการจบสิ้น นะครับจบสิ้น The World คือการจบสิ้นและการเริ่มต้นใหม่นะครับเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้นะครับถึงบอกว่าเป็นการ transformation ได้สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนงานนะครับแต่เราต้องพยายามแบบ วางในเรื่องของแบบแผนชีวิตให้กับตัวเองต้องใช้การสตินิดนึงกับการตกผลึกว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนนะครับมีอะไรรองรับหรือยังเงินเดือนสำรองมีหรือยังนะครับเงินเก็บสำรองมีหรือยังนะหรือว่างานใหม่อ่ะเราไปสมัครแล้วหรือยังนะครับไม่ใช่ว่าแบบยังไม่มีเป้าหมายอะไรเลยอยู่อยากจะออกก็ออกเลยอันเนี้ยมันมันอาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดใครเตรียมตัวพร้อมแล้วว่าโอเคอย่างน้อยฉันมีเงินสำรองสักสิบสองเดือนก็คือหนึ่งปีหรือเรามีเอ่อ ที่ใหม่อ่ะเออนะครับที่เราไปสมัครแล้วเขารับเราแล้วค่อยลาออกจากที่เก่าจะดีกว่านะครับมันจะได้มั่นคงและ ถาวรกว่าแบบนี้นะครับมันน่าจะชัวร์กว่าเนาะดังนั้นก็ทำอะไรให้มันชัวร์ก่อนแล้วค่อยไปมันถึงจะมีในทิศทางที่ดีส่วนในเรื่องของการเงินนะครับบอกเลยว่าการเงินของคุณขึ้นไพ่ใบนี้สิบเหรียญคือแบบเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูดีสุขสมหวังและสมบูรณ์แบบมากๆนะครับถือว่าการเงินของชาวราศีตุลนี้โดดเด่นมากๆเลยมีไพ่สิบเหรียญขึ้นมาสิบเหรียญจริงๆก็ใกล้เคียงกับคิงถือเหรียญเลยนะครับแปลว่าการเงินที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์การหมุนเงินได้คล่องมือนะครับการได้รับโอกาสดีๆเงินก้อนบางคนจับเงินล้านสิบล้านนะครับร้อยล้านก็ได้แล้วแต่ตัวบุคคลเลยแต่ว่าบอกเลยว่ามันเป็นเงินก้อนมันเป็นเงินที่ดีมันเป็นเงินที่แบบเข้ามาแบบรัวๆสะพัดมากๆเลยโดยเฉพาะใครที่กำลังรอคอยอยู่นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีการแบบพัฒนาเติบโตได้ดีขึ้นนะครับเพราะมันมีไพ่ใบนี้ด้วยเนาะ Seven of Pentacles แต่บางคนอาจจะมีภาวะของความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่า เราอาจจะอยากเก็บเงินนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าเราอยากจะเก็บเงินเราจะหวงแหนในเรื่องของการเงินเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราได้เงินเยอะเราก็อยากจะเก็บเพื่ออนาคตนะครับแล้วก็อัศวินถือเหรียญคือการต่อยอดการพัฒนาในเรื่องการเงินก็ถือว่าดีนะครับกระจายในเรื่องของการลงทุนก็น่าจะตอบรับตอบโจทย์คนสมัยนี้ เราต้องรู้จักวางสินทรัพย์ให้ถูกต้องนะครับวางไว้สินทรัพย์ที่ใดที่หนึ่งไม่ปลอดภัยอีกแล้วนะครับบนโลกใบนี้นะดังนั้นควรกระจายหรือ diversify นะครับหรือใครนะครับที่มีเวลาก็อาจจะต้องไปศึกษาเรื่องการลงทุนนิดนึงน่าจะดีนะครับไม่ได้แปลว่าเราต้องลงทุนก็ได้แต่แปลว่าเราต้องแบบ money management การเก็บเงินการวินัยทางการเงินสิ่งต่างๆจะช่วยคุณได้เยอะนะครับก็บอกไว้ประมาณนี้แล้วตัวเราเองจะเก็บหอมรอมริบได้มากหรือน้อยแค่ไหนนะครับหรือว่าจะใช้ระเบียบทางการเงินแค่ไหนก็ลองไปศึกษาดูเพิ่มเติมได้นะครับก็จะทำให้เราเหลือกินเหลือใช้ได้เพราะมันมีสิบเหรียญมาแล้วก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ